สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์ครับสุวินทวงศ์สี่สิบหกครับสำนักงานใหญ่แห่งใหม่ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มีรถเข้าใหม่เยอะเลยนะ เน้นเลยนะครับ เป็น CHR ครับ Corolla Cross ครับ Camry ครับ Altis ครับ ใครสนใจรุ่นประมาณนี้นะ รวมถึงมี Accord เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ไมล์น้อย และเป็นรุ่น Hybrid Tech นะครับ Hybrid ตัวท็อปสีดำเหมือนกัน เดี๋ยวจะพาพี่ๆครับมาไล่เรียงมารับชมกันนะครับ ใครสนใจรถมือสองครับอยากให้นึกถึงบริษัทเพชรยนต์ครับ มีรถมือสองให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้มากกว่า สี่ร้อย คัน ดอกเบี้ยเราต่ำที่สุดแล้วนะครับ ถึงแค่สิ้นเดือนนี้ถ้าคุณจองมานะ ผมมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ ผ่อน สี่ ปีอะดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดหนึ่ง เอง ขอรถปี ยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ อย่างคันเนี้ยรถปี ยี่สิบเอ็ด ก็ได้นะ เริ่มต้น สี่ ปีแค่ สองจุดหนึ่ง เอง และทุกคันนะครับมีบริษัทชิคมาตรวจรถให้คุณ สองร้อยสิบห้า จุด ตรวจเสร็จออกเอกสารใบเซอร์ใบการันตีให้นะครับ รถมือสองคุณซื้อที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าคุณอยากได้คัดเกรด A ครับ เอาไปใช้งานต่อยาวๆ มาที่เพชรยนต์ได้เลย มาเริ่มต้นคันแรกครับ ผมเริ่มต้นที่คันนี้ก่อน Accord ครับ เพิ่งเข้ามาจอดเมื่อวานเลยรถยังไม่ล้างเลยนะคันนี้นะทะเบียน สี่ศูนย์ สามเก้า นะครับ เป็นตัว สองจุดศูนย์ นะครับ Hybrid Tech ครับ ตัวท็อปที่มันมีซันรูฟแล้วนะครับ ฟังก์ชันครบครับ มีเรดาร์นะใครหาอยู่นะครับ มาจัดได้ สีดำนะครับ แล้วได้เป็นตัวท็อปนะครับ แบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวผมขอเช็คราคาสักครู่นะครับ อ่า มันเพิ่งเข้านะ เดี๋ยวเช็คก่อนว่าราคาเนี่ยเขาอัปเดตเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า คันนี้ Hybrid Tech สักครู่ครับ อ่า ราคาน่าจะยังไม่มานะ แต่เดี๋ยวกว่าคลิปจะลงเนี่ยผมขึ้นรูปให้ดูอยู่แล้วนะครับ คันนี้จะเป็น Honda Accord ครับ สองจุดศูนย์ Hybrid Tech ปี ยี่สิบ นะครับ จด ยี่สิบเอ็ด นะ ไมล์แค่ สี่หมื่นแปดพัน เองคุณนะใครหา Accord ครับ ไมล์น้อยๆนะคันนี้ไมล์แค่ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ แล้วเบาะภายในได้เป็นสีออกน้ำตาลด้วยนะสภาพสวยนะครับ ไมล์น้อยนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยรู้สึกว่าจะยังไม่มานะนะครับ เดี๋ยวผมเช็คราคาให้นะกว่าคุณจะ ดูคลิปคันนี้ราคาขึ้นมามุมบนขวา มุมบนซ้ายแล้วนะครับ ฟังก์ชันครบครับสำหรับตัว Hybrid Tech มีตัวถอยจอดอัตโนมัตินะนะมี เขาเรียกว่ากล้องรอบคันนะครับ เบาะภายในจะได้เป็นสีออกน้ำตาลนะครับรถล็อกนะขออภัยนะครับ แต่ใครสนใจนะครับ ทักมาได้เลย ปี ยี่สิบจดยี่สิบเอ็ด นะครับ ไมล์แค่ สี่หมื่นแปดพัน ฟังก์ชันครบครับ ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสี่ โลลิตรนะสูงสุดเขาแล้วก็เขาจะใช้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวครับนะมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ สองพัน ซีซีนะครับ การประหยัดน้ำมันสูงสุด ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรครับ รถเช่ารถประจำตำแหน่งหมดสัญญา ประวัติศูนย์แน่นอนนะครับ คันนี้คันแรกใครสนใจมาจัดได้นะฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อน เดี๋ยวรอราคาก่อนนะอ่ะมาดูคันต่อไปครับคันนี้ เป็น Altis แล้วนะคันนี้จะเป็น จี อาร์ Sport ครับคันล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาใหม่สีดำนะ จี อาร์ สีดำคันนี้ราคาอยู่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะห้าห้าเก้านะครับผ่อนก็ประมาณสัก เก้าพันสี่ร้อย นะฟรีดาวผ่อนสัก เก้าพันสี่ร้อย ไมล์แสนสามครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับข้อดีของ จี อาร์ ปี ยี่สิบเอ็ด คืออะไรหนึ่งเลยมี Blind Spot Monitor ครับสองมี Wireless Charge แล้วสามมี Cruise Control นะครับแล้วบวกกับฟังก์ชันของ จี อาร์ เดิมที่เขามี Paddle Shift เนี่ยฟังก์ชันคุณครบเลย Cruise Control Paddle Shift Blind Spot นะครับ Wireless Charge นะแล้วช่วงล่างเขาเซ็ตได้ firm ขึ้นเป็นตัวแต่งเดิมโรงงานครับกระจังหน้าจะแต่งแบบนี้ให้แล้วนะล้อก็ลายไม่เหมือนใครนะลายไม่เหมือนกับรุ่นย่อยอื่นนะครับ ภายในอันนี้มีกุญแจวางอยู่เดี๋ยวเปิดภายในให้คุณดูสักนิดหนึ่งนะภายในตัวเบาะเขาอะก็จะไม่เหมือนกับอ่า Altis นะครับสำหรับไม่เหมือน Altis รุ่นย่อยอื่นอ่าเดี๋ยวให้ดูเบาะเขา มาไปกดล็อกเฉยนะครับ ใครสนใจนะลองทักกันเข้ามาได้นะครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ครับ นะเวลาเขาเช็ดรถเนี่ยบางทีเขาไปเช็ดโดนไอตัวล็อกข้างนะครับนี่พวงมาลัยนะครับก็จะมีหุ้มหนังลายนี้ให้นะมี cruise control paddle shift ครับบวกลบด้านบนมีให้แล้วนะไมล์แค่แสนสามเองห้าห้าเก้าครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้าแล้วคุณดูเบาะเขาที่ผมบอกนะเบาะมันเป็นทรงแบบสปอร์ตเลย นะสนใจคันนี้มาจัดได้นะครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปีสองหนึ่งนะสภาพสวยๆนะครับมาดูคันต่อไปครับผมมีในส่วนของ ซี เอส อาร์ ครับจอดอยู่ตรงนี้สองคันจริง ซี เอส อาร์ มันเข้ามาใหม่สามคันมาติดจองซื้อสดเป็นหนึ่งแล้วนะคันนี้ครับตัว Mid ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ไมล์อยู่ เจ็ดหมื่น นะสภาพดีนะครับตัว Mid กับตัว High เนี่ยจริงต่างกันนิดเดียวนะก็คือระบบความปลอดภัยที่เขามีให้เหนือมาตรฐานนะหน่อยนึงนะแจ้งเตือนออกนอกเลนแจ้งเตือนชนหน้า แล้วก็ Navi นะสามอย่างที่เขามีให้แต่ตัว Mid นะครับผมว่ามันก็เพียงพอแล้วนะคันนี้เจ้าของเดิมติดหลังคาดำมาให้ด้วยนะก็คือติดฟิล์มให้นะครับ สีออกบรอนเทานะไฟโปรเจคเตอร์ครับ ก็มีเบาะหนังกล้องถอยจอสกรีนครับแล้วก็ในส่วนของกระจกพับข้างปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยประหยัดน้ำมันครับอยู่ประมาณสัก ยี่สิบสี่กิโลเมตรต่อลิตรนะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ได้อยู่นะครับเป็นทรงแบบว่าคูเป้เนาะยกสูงครับ บี เอส ยู วี ใครสนใจคันนี้ครับออกมาใหม่นี่ล้านหนึ่งนะตอนนี้เหลือแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เองปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ไมล์ เจ็ดหมื่น โลครับฟรีดาวผ่อนอยู่ แปดพันแปดร้อย นะสำหรับคันนี้มาคันต่อไปดีกว่าคันนี้ราคาถูกครับปี สิบเก้าแต่ไมล์อาจจะเยอะไปสักนิดนึงนะไมล์ประมาณแสนหกครับแต่คุณได้สีขาวมุกหลังคาดำนะตัวท็อปครับตัว High ตามที่บอกตัว High เขาจะมีอ่ามี blind spot monitor นะมีระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนครับแจ้งเตือนชนหน้านะสำหรับคันนี้เราก็จะมีในส่วนของ Navi ให้แล้ว นะ Navi ก็ระบบนำทางนะครับเชื่อมต่อ T-Connect ได้ราคาโคตรถูกเลย สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน เองไมล์แสนหกปี สิบเก้านะครับออกมาใหม่ประมาณล้านหนึ่งนะตัวท็อปเนี่ย ตัวท็อปออกมาล้านหนึ่งกว่าๆเกือบเกือบล้านสองอ่ะตอนนี้เหลือแค่สี่แสนกว่าบาทแล้วนะครับฟรีดาวคุณผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันสองร้อย อ่ะนะได้ ซี เอส อาร์ นะครับตัวท็อปแล้วประหยัดน้ำมันแล้วได้เป็นไฮบริดด้วยนะฟังก์ชันครบๆเดี๋ยวไปดูภายในสักนิดนึง คันนี้รถเพิ่งเข้ามานะเลอะๆนิดนึงนะครับกำลังแบบอยู่ในขั้นตอนการปรับสภาพนะครับ นี่ภายในนะครับมีที่บอกไปมีแจ้งเตือนออกนอกเลนนะมี cruise control ไมล์แสนหกครับมีหน้าจอแบบนี้เนาะมี navi ให้แล้วนะสภาพดีครับเบาะนะก็เป็นทรง bucket seat เหมือนกันนะหาอยู่มาจัดนะครับคันนี้ราคาถูกครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ส่วนคันนี้ครับเดี๋ยวพาส่องดูสักนิดนึงนะสำหรับสีขาวคันนี้ครับเป็น Camry นะ Camry คันนี้ทะเบียนหกแปดเจ็ดศูนย์ครับ ราคาอยู่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน เป็นปียี่สิบสีขาวมุกครับน้ำไมประมาณแสนโลนะ นะประหยัดน้ำมันครับแล้วก็ได้เป็นตัวท็อปครับมีซันรูฟมี Adaptive Cruise Control นะครับมีตัวจอ control หลังนะ หาอยู่นะครับ gen นี้ผมมีสีขาวกับสีบลอนด์นะสีบลอนด์เนี่ยไมล์เก้าหมื่นคันนี้ไมล์ประมาณแสนต้นน่ะแสนหนึ่งแสนสองประมาณนี้แต่สีบลอนด์นี่ถูกกว่านะแค่แปดห้าเก้านะครับสนใจนะตัวท็อปครับไฮบริดพรีเมียม gen minor gen เนี้ยก่อน minor change อ่ะนะปีแบบสิบเก้า ยี่สิบมาจัดได้มาดูครับด้านในคันนี้ คันนี้ราคาถูกเลยนะเป็น Altis ที่ราคาถูกครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะสำหรับคันนี้ทะเบียนเก้าหกเจ็ดสามครับนะเก้าหกเจ็ดสามคันนี้ราคาอยู่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะราคาดีไมล์ประมาณแสนสอง นะครับปีสิบแปดนะครับ หนึ่งจุดหก จี โฉม minor change ราคาผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน บาทเองอะนะครับหาอยู่ราคาประหยัดครับภาษีหกเก้านะคันนี้มาจัดได้เลย นะครับแล้วก็คันนี้ครับนะผมถ่ายไกลๆนิดนึงนะน้องเขาถ่ายคลิปอยู่นะครับคันนี้จะเป็นไฮบริดพรีเมียมนะครับปีสองพันยี่สิบสองตัว minor change ครับ เบาะภายในจะเป็นสีครีมนะสีเบจครับแล้วราคาของเขาอยู่แค่เก้าสี่เก้าเองอะไมล์ประมาณแสนสอง นะไมล์แสนสองได้ minor change ปียี่สิบสองนะครับ ก็มี Adaptive Cruise Control แล้วนะครับสำหรับ gen นี้น่าใช้ครับนะฟรีดาวคุณจะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหกพัน อ่ะนะฟรีดาวผ่อน หมื่นหกพัน พอดีเลยนะทะเบียน สี่แปดสองเจ็ดนะครับสภาพสวยครับคันนี้ฟรีดาวได้นะผ่อน หมื่นหกพัน ครับ หาอยู่มันจัดได้นะครับสีมันออกเทากาไฟนะครับสีออกน้ำตาลนะนะหาอยู่นะครับรีบทักเข้ามานะ gen นี้นะ ล่าสุดเข้ามาสามคันนี่ติดจองไปทุกคันแล้วนะไวมากนะครับตัว minor change เพราะราคาเนี่ยผมว่า มันประมาณเนี้ยเก้ากลางเก้าปลายอ่ะตามเลขไมล์นะครับ นะหวังว่าจะชอบกันเนาะวันนี้ให้ดูทั้ง Accord อะไรแบบนี้นะยังไม่จบนะมีอีกมาดู Altis ที่มันเป็นตัวไฮบริดราคาประหยัดกันบ้างไหม คันนี้ สี่เจ็ดห้าศูนย์เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าถูกคันไหมนะ <coughs> มันมีสองสามคันนะครับ คันนี้อ่าไม่ใช่คันนี้ติดจองแล้วผมข้ามเลยนะครับมาคันนี้ดีกว่าคันนี้ไฮบริดพรีเมียมครับ ไฮบริดพรีเมียมปีสองหนึ่งนะไมล์แสนสองราคาอยู่ห้าเจ็ดเก้าครับผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันหกร้อย นะประหยัดน้ำมันครับแล้วก็ได้เป็นสีขาวมุกแต่ถ้าใครอยากได้ตัว Mid นะครับมีเข้ามาใหม่ปียี่สิบนะไมล์ประมาณนี้แหละนะครับไมล์ประมาณนี้แหละนะแสนหนึ่งแสนสองเนี่ยก็แค่สี่แปดเก้าเองแต่คุณได้ไฮบริด Mid นะแต่ตัวพรีเมียมอ่ะมันคือตัว Mid ที่อัปเกรดครับเพิ่มมา สี่จุดอ่ะอ่ะสามจุดหนึ่งเลยล้อครับล้อจากสิบหกเป็นสิบเจ็ดนะลายสวยกว่าเดิมนะแล้วก็สองครับมีในส่วนของ blind spot monitor ให้นะครับสามมี cruise control ให้ที่เหลือเหมือนกันนะครับต่างกันแค่สามจุดนี้ตอนออกใหม่ป้ายแดงตัวพรีเมียมเนี่ย มันเหมือนแบบเป็นเชเล็กๆอะนะครับเปลี่ยนชื่อเรียกจาก Mid เป็นพรีเมียม ก็เพิ่มมา สาม จุดนี้ราคาออกป้ายแดงเพิ่ม สองหมื่น นะครับแต่ตัว Mid เนี่ยผมมีปี ยี่สิบ เก่ากว่านี้ หนึ่ง ปีอะถูกกว่า เก้าหมื่น นะครับใครสนใจไม่พอกันครับอยากได้ตัวพรีเมียมหรือตัว Mid ลองทักมาได้แต่ข้อดีปียี่สิบเอ็ดคือตามที่บอกไปนะครับข้อดีของปียี่สิบเอ็ดคือ rate ดอกเบี้ยนะครับมันจะถูกกว่านะถูกกว่าเริ่มต้นแค่ สองจุดหนึ่ง เองนะสี่ปี มาดูคันต่อไปครับคันนี้ก็น่าใช้นะ Camry เจ็ดศูนย์สามแปด ไมล์ หนึ่งแสนเก้าพัน นะครับปี สองหนึ่ง ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน เป็น สองจุดศูนย์ จี ครับคันนี้ นะครับผ่อนอยู่ประมาณ หมื่น หมื่นสอง สองร้อย นะฟรีดาวได้นะครับไมล์ไม่เยอะนะ หนึ่งแสน กับอีก เก้าพัน ครับเป็นรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์รถสีดำครับสภาพดีๆแบบนี้นะมาจัดมาทักได้เลยนะครับเบอร์ด้านล่างครับคันนี้คันต่อไปหกหนึ่งศูนย์สามเป็น Altis ครับโฉม new นะโฉมนี้เนี่ยผมเริ่มต้นแค่สามแปดเก้าเองนะมีสามแปดเก้าครับสี่หนึ่งเก้า สี่สองเก้าผ่อนเริ่มต้นอยู่ หกพันห้าร้อย นะใครหา Altis โฉม new แบบนี้นะครับตอนนี้ทยอยเข้ามาเยอะ นะลองทักเข้ามาได้เดี๋ยวส่งรูปครับส่งรายละเอียดให้คุณดูเพิ่มเติมทีละคันเลย มาครับดูคันต่อไปตะกี้เราดูพรีเมียมเนี่ยที่มันเป็นสีขาวไปใช่ไหมมาดูสีดำกันบ้างครับสีดำถูกกว่า สองหมื่น บาทนะครับแต่คันนี้ไมล์ประมาณแสนหก นะแสนหกปียี่สิบเอ็ดนะครับราคาห้าห้าเก้าครับผ่อนอยู่ เก้าพันสี่ร้อย นะผมมีสีดำสีขาวสีบลอนด์นะครับยังว่างทุกคันนะมีติดจองสีขาวมาแต่ไฟแนนซ์ไม่ผ่านไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็นโอกาสของท่านต่อไปนะครับสีบลอนด์ก็ไมล์ประมาณแสนโลนะ ราคาเท่านี้แหละห้าห้าเก้านะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดเหมือนกันครับสนใจคันไหนลองติดต่อเข้ามาได้นะครับศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ครับ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่งห้าสอง มาครับมาดู ซี อาร์ วี กันต่อ ซี อาร์ วี ครับคันนี้เดี๋ยวผมขอดูรายละเอียดเขาหน่อยราคาอยู่เจ็ดเจ็ดเก้าอ๋อคันนี้เป็น สองจุดสี่ อี เจ็ดที่นั่งนะครับปียี่สิบเอ็ดไมล์ เก้าหมื่น อ่าเป็นรุ่นเขาเรียกว่ารองท็อปนะครับนะรองจาก อี แอล นะเริ่มต้นจะเป็น S ครับนะรองจะเป็น E นะแล้วก็ ท็อปจะเป็น อี แอล นะสำหรับเจ็ดที่นั่งนะครับก็ขับสองขับสี่ว่านไปแต่คันนี้ไปขับสองนะ ไมล์ เก้าหมื่น นะครับปียี่สิบเอ็ดราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ซี อาร์ วี เนี่ยตอนนี้ผมมีทั้งขับสองขับสี่แล้วก็เจ็ดที่นั่งและห้าที่นั่งนะครับก็ตัวท็อป ห้าที่นั่งก็ อี เอส มีนะครับตัวท็อปเจ็ดที่นั่ง อี แอล ก็มีนะครับมีปียี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสองนะครับอยากได้ไมล์เท่าไหร่ลองทักมามี แปดหมื่น มี เจ็ดหมื่น มี เก้าหมื่น นะครับมีแสนกลางนะครับหา ซี อาร์ วี นะครับทักมาได้ถูกกว่าเดิมก็เกือบครึ่งแล้วนะครับคุ้มแล้วนะครับคุณได้แบบ อ่า เอส ยู วี ขนาดใหญ่นะสมรรถนะดีๆนะครับหารุ่นไหนลองทักมาได้นะครับเพชรยนต์นะครับมีรถมือสองมากกว่าสี่ร้อยคันให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้ครับและเน้นย้ำเลยว่าอัตราดอกเบี้ยเราถูกที่สุดอย่างแน่นอนนะครับอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับแค่ สองจุดหนึ่ง เองสำหรับสี่ปีนะหารุ่นไหนลองทักมาได้วันนี้ก่อนจากกันครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดนะอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์ครับย้ำอีกทีตรวจรถฟรีสองร้อยสิบห้าจุดครับโดยชิคตรวจเสร็จออกเอกสารนะครับเป็นใบการันตีนะครับคุณภาพรถเนาะสองร้อยสิบห้าจุดเป็นดิจิตอลไฟล์ไฟล์ พี ดี เอฟ ส่งให้คุณถึงบ้านนะส่งให้คุณถึงมือถือนะครับทางไลน์เลยนะแล้วก็ อยู่ภาคไหนจังหวัดไหนก็มีไฟแนนซ์ไปหานะครับ วันนี้ประมาณนี้ครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ที่เพชรยนต์วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ